หลายๆ คนก็คงอาจจะเคยเห็นไฟล์ที่มีนามสกุล .spec ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยไฟล์เนี้ยมันเอาไว้เขียน Automate Test ให้กับพวก Component Directive หรืออะไรต่างๆ ในโปรเจกต์ของเรานะฮะ และในคลิปนี้เราจะมาเขียน Automate Test ในไฟล์ spec กันด้วย Library ตัวหนึ่งชื่อ Jest จากโปรเจกต์ของเราที่ยังไม่เคยทำ Automate Test มาก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะติดตั้งตัว Jest โดยให้มาที่หน้าของ GitHub ของมันนะครับ ซึ่งURL ของหน้านี้ก็จะอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเห็นคำสั่งติดตั้ง Jest ขอเล่าประสบการณ์นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เคยหาวิธีติดตั้ง Jest มาก่อนนะฮะก็คงจะเคยเจ็บปวดกันมาบ้างนะครับ ว่ามันติดตั้งกันยากชิบหายเลยนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับในคลิปนี้เราจะใช้ตัว schematic นะฮะที่มีคนใจบุญทำไว้ให้ มันจะทำการ install Jest install type ทำให้ใช้ ng test ได้ใน builder และ add config หาเหวอะไรก็ตามนะฮะและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะลบตัว karma ที่เป็นตัว test ที่ติดมากับ Angular ตั้งแต่เริ่มต้นสร้างโปรเจกต์นะครับ โอเคนะฮะ เริ่มต้นเนี่ยให้เราทำการคัดลอกคำสั่งติดตั้งของมันมานะฮะ จากนั้นก็เปิดมาที่โปรเจกต์ของเรา แล้วก็ขยับ terminal ให้มันกว้างๆหน่อยนะ จากนั้นใน terminal เนี่ยก็ให้วางคำสั่งติดตั้งมันลงไปแล้วกด enter เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการติดตั้งตาม schematic นะ เป็นขั้นตอนพวก add config ลบ config หาเหวแล้วก็ตามแต่เนี่ยฮะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะบอกว่ามันทำอะไรไปบ้าง อย่างเช่น ลบไฟล์ karma config ลบไฟล์ test.ts สร้างไฟล์ jest config สร้างไฟล์ setup อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะฮะ ซึ่งถ้าเราลองมาดูที่ด้านซ้ายเนี่ย เราก็จะเห็นไฟล์ที่มันสร้างขึ้นมานะ ก็คือเป็น jest config.js นะฮะ ทีเนี้ยเรามาดูใน package.json กันดีกว่า ว่ามันติดตั้งอะไรไปบ้างนะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะเห็นตรงส่วน dev dependency นะ มันก็จะบอกว่าในโหมดของ developer เนี่ย มันได้ติดตั้งตัว jest เรียบร้อยแล้ว และมันก็ยังติดตั้ง @type jest นะฮะ ไอตัวเนี้ยพูดง่ายๆ ก็คือตอนที่เราเขียน test ในไฟล์ spec เนี่ย ถ้าเรากด control space bar เนี่ย มันก็จะมีตัวเลือกที่เกี่ยวกับ jest มาให้เลือกเพิ่มแค่นั้นแหละครับ ต่อมาไปดูในไฟล์ angular.json บ้างว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ เนี่ย ก็จะเห็นส่วนของคำสั่ง ng test ก็จะเห็นว่ามันแก้ในส่วนของ builder ให้เป็น jest นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราสั่ง ng test เนี่ย ก็คือสั่งให้ตัว jest ทำงานนั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของ extension ของ VS Code นะฮะ ที่จะมาช่วยให้เราใช้ jest ง่ายขึ้นนะฮะ ในช่องค้นหาเนี่ยเราก็จะค้นหาคำว่า jest เราก็จะเห็น extension ขึ้นมาตัวแรกเลยคำอธิบายมันก็จะบอกว่าขอให้มีความสุขในการใช้ jest ของ Facebook นะ ซึ่งในเครื่องของผมเนี่ยคือติดตั้งแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตั้งนะฮะ มันก็จะขึ้นปุ่ม install นะฮะ ก็ให้กดปุ่ม install ได้เลยนะครับ หลังจากติดตั้ง extension jest เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีแถบที่แสดงการทำงานของ jest ซึ่งมันจะบอกผลลัพธ์ของการ test ให้เรารู้ตลอดเวลาว่าโค้ดที่เราเขียนน่ะมัน test ผ่านหรือ test ไม่ผ่านยังไง ซึ่งตอนนี้มันติ๊กถูกอยู่นะฮะ แสดงว่ายังผ่านหมดนะครับ ต่อมาหลังจากที่เราติดตั้งทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาลองเขียน Hello World แบบ test กันดีกว่า ก็ขอปรับ terminal ให้มันสูงๆขึ้นหน่อยนะฮะ จะได้เห็น log ชัดๆนะครับ จากนั้นเราก็จะไปหาไฟล์ spec สำหรับการทำ Hello World ของเรา ก็ให้ไปที่ src แล้วก็เปิดไฟล์ spec ของ app component ขึ้นมานะฮะ ในไฟล์ spec ของ app component เนี่ยเขาก็จะมีโค้ดเบื้องต้นมาเป็นตัวอย่างให้เราในการเขียน test นะฮะ อย่างเช่น it หรือ it ตัวแรกเนี่ยเขาก็จะ test ว่า component ถูกสร้างมาได้หรือเปล่า it ต่อมานะฮะเขาก็จะทำการทดสอบว่าตัวแปร title ใน component เนี่ยมีค่าเท่ากับ unit test หรือเปล่า it สุดท้ายเนี่ยก็จะทดสอบว่าตัวแปร title เนี่ยที่เอาไป render ในหน้า HTML เนี่ยมันแสดงผลจริงหรือเปล่านะครับ กลับมาดูที่ด้านบนเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งทั้ง 3 it เนี่ยก่อนที่มันจะถูกสั่งให้ทดสอบนะครับ เราสามารถเขียนโค้ดให้มันเตรียมตัวแปรนู่นนี่นั่นก่อนทำทดสอบแต่ละ it ได้นะ ซึ่งโค้ดเนี้ยจะถูกเขียนในส่วนของ before each ที่ด้านบนนะครับ ทีเนี้ยผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าลำดับขั้นตอนการทำงานเนี่ยระหว่าง before each กับ it แต่ละตัวเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะโฟกัสไปที่ส่วนสำคัญของโค้ดของเราก่อน ก็จะมี before each กับ it แต่ละตัว ทีเนี้ยหลักการของ before each เนี่ยจะถูกทำงานหนึ่งครั้งก่อนจะทำงานใน it เสมอ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเรา run test นะฮะ เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะทำที่ before each นี่ก่อนนะฮะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำ test ที่ it ตัวแรก เสร็จแล้วมันก็จะย้อนกลับมาทำที่ before each นี้อีกครั้งนะฮะ จากนั้นมันก็จะทำ test ที่ it ตัวถัดมา ก็คือ it ที่เป็น should have as title ฮะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาทำที่ before each นี้อีกครั้ง และจากนั้นนะฮะก็จะมาทำ test ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ it should render title อ้าวทีเนี้ยแล้ว before each เนี่ยมันจะถูกทำก่อน test แต่ละครั้งเนี่ยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ประโยชน์ของมันก็คือ เอาไว้เตรียมตัวแปรโน่นนี่นั่น หรือเตรียมค่าต่างๆ ก่อนทำ test แต่ละครั้งนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยมันก็จะทำการ compile component ใหม่ๆทุกครั้งนะฮะก่อนที่จะทำ test แต่ละตัวเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือมันเอาไว้เตรียมอะไรสักอย่างก่อนที่จะทำแต่ละ test นั่นแหละครับ หรือเรียกว่ามันเป็นส่วนที่ให้เราเขียนเอาไว้reset ค่าใหม่ทุกๆ ครั้งก่อน test ทีเนี้ยต่อมาสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือ เราจะมาลอง Hello World กับการเขียน test ของเรากันสักครั้ง 2 ครั้งก่อนนะครับ เริ่มต้นก็ให้ทำการ comment code ไปให้หมดก่อน เหลือส่วน scope describe ไว้แบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาหาคำสั่ง Hello World แรกของเราก่อนนะครับ เนื่องจากเราใช้ Jest เนี่ยก็ให้เปิดไปที่เว็บไซต์ Jest ก็ค้นหาใน Google ว่า Jest เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์ของ Jest เนี่ยที่ด้านขวาบนเนี่ยก็ให้เข้าไปที่ส่วนของ Doc เมื่อเข้ามาใน Doc แล้วนะฮะ ในแถบด้านซ้ายเนี่ยก็ให้เลือก using matcher ทีเนี้ยเราก็จะได้คำศัพท์ใหม่อีกหนึ่งตัวก็คือ matcher matcher เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะฮะ แต่ตัวแบบบ้านๆที่เราชอบใช้กันก็คือ expect หน้าที่ของมันก็คือเอาไว้เขียนเช็คผลลัพธ์ของ test อย่างเช่น เช็คดิว่า2บวก2เท่ากับ 4 เปล่า ถ้าใช่เนี่ย มันก็จะบอกผลลัพธ์ของ test นะว่าผ่าน นั่นแหละฮะ นี่ก็คือหน้าที่ของ Matcher อ่ะ ทีเนี้ยเราจะมาลอง Hello World จาก Matcher นี้ดู กลับมาที่หน้า test ของเราเนี่ย ก่อนที่เราจะทดสอบอะไรกันแล้วแต่นะฮะ เราก็จะเริ่มจาก it จากนั้นก็กำหนดข้อความของ test นี้ว่ามันเอาไว้ทดสอบเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่น ทดสอบว่ามันจะต้องถูก Hello World นะ ก็เขียน should be Hello World ข้อดีของข้อความตรงนี้ก็คือเมื่อเราสั่ง run test ทุกครั้งเนี่ย ผลสรุปของ test ทั้งหมดเนี่ยทั้งผ่านและไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะติดข้อความนี้มาด้วย ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจว่า test ของเราเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านเพราะอะไร ต่อไปที่พารามิเตอร์ตัวที่2เนี่ยของ it นะฮะ ก็จะเป็นส่วนของการเขียน test นะฮะ นั่นก็คือในส่วนตรงนี้เราก็จะสั่งให้ matcher มันทำงาน เสร็จแล้วก็ลองเซฟดูนะฮะ ผลลัพธ์จากการเขียน test เนี่ยที่ด้านซ้ายล่างเนี่ยเราก็จะเห็น extension ของ Jest ที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะฮะกำลังหมุนทำงานให้เราเลยนะฮะ ซึ่งมันกำลังเก็บผลการทดสอบ test ของเรานั่นเอง หลังจากมันทดสอบเสร็จแล้วเนี่ย ตัว extension เนี่ยมันก็จะทำการติ๊กถูกที่หน้า it ของเราให้ด้วยนะครับแบบนี้เลย นั่นก็หมายความว่า test อันเนี้ยผ่านฉลุยเลยนะครับ และต่อมาเนี่ยที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น terminal ของ test เขาก็จะสรุปว่ามี test ทั้งหมดกี่ตัว ผ่านไม่ผ่านกี่ตัว ใช้เวลา test ทั้งหมดกี่วินาที สรุปมาให้เราเห็นแบบนี้ โอเค ถ้าทุกคนลองทำแล้วได้ผลลัพธ์อะไรแบบนี้นะฮะ แสดงว่าการ Hello World Test แรกของเราเนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ทีนี้ต่อมาเราจะมาลองทำ test อีกรูปแบบหนึ่งบ้าง เราจะทดสอบว่าในหน้า HTML ของ Component เนี่ยมันมีข้อความที่เราต้องการหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ให้ไปที่หน้า HTML ของ Component จากนั้นก็ลบโค้ดทั้งหมดออกไป เสร็จแล้วก็ใส่ข้อความ Hello World ไปที่ Component นะฮะ จากนั้นกลับมาที่หน้า test ของเราเนี่ย เราก็จะสร้าง test ตัวที่ 2 ก็เริ่มต้นด้วย it และก็ข้อความประมาณว่ามันต้องมี hello world บน app component นะ อะไรแบบนั้น ต่อมาที่ parameter ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ test ในส่วนของ test เนี่ยเราก็จะอาศัยตัวอย่างของโค้ดที่มันสร้างมาให้เราตอนแรกนะฮะ เราก็จะให้มัน compile component ให้เราก่อน ก็เปิด comment ส่วน before each จากนั้นก็ให้มาที่ตัวอย่างโค้ดที่ด้านล่างนะฮะ ก็จะมีส่วนที่เขียนว่าสร้าง component ด้วย create component ก็ก๊อปมานะครับ แล้วก็เอามาแปะที่ test ของเรา จากนั้นเปิด comment บรรทัดเนี้ยเราก็จะได้ตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อว่า fixture ตัวแปรเนี้ยจะมีประโยชน์เมื่อเราต้องการ test อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับ component นะฮะ อย่างเช่น เราจะทดสอบดูผลลัพธ์ก็จาก matcher expect เนี่ย ก็ให้เราตรวจสอบผลลัพธ์จาก fixture ว่าในหน้า HTML ของ component เนี่ยที่มัน render หรือ native element เนี่ย มีข้อความ text แบบนี้ไหม ก็คือเช็คด้วย to contain ที่แปลว่ามีไหม ก็ก๊อปข้อความ hello world จากหน้า HTML มาครับ จากนั้นก็เอามาใส่ใน to contain เสร็จแล้ว save ก็เหมือนเดิมนะฮะ ที่ด้านซ้ายล่างเนี่ย ตัว jest เนี่ยมันก็จะทำการทดสอบให้เรา และสุดท้ายเนี่ยผลการทดสอบเนี่ยมันก็จะบอกว่า test ผ่านนะ เพราะมันมีจริงๆนะฮะคำว่า hello world เนี่ย การ hello world test ตัวที่ 2 ของเราเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ทีนี้เราก็จะทดสอบให้ซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งจะเป็น hello world ตัว test ตัวสุดท้ายของเรานะฮะ ก็คือให้ไปที่หน้าของ typescript ของ component เราก็จะเห็นว่ามันมีตัวแปร title ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยเราก็จะ copy ตัวแปร title นี้ไว้ จากนั้นก็ให้ไปที่หน้า HTML เสร็จแล้วเราก็เอาตัวแปร title เนี่ยมาทำการแสดงผลด้วย interpolate นะครับ จากนั้นมาที่ test ของเราเนี่ย เราก็จะเขียน test ตัวที่ 3 นะครับ ด้วยข้อความว่ามันจะต้องเปลี่ยนค่าไปที่ HTML ของ app component นะ จากนั้นภายใน test เนี่ย เราก็จะ copy ในส่วนของ create component จาก test ที่ 2 มานะครับ จากนั้นจากตัวแปร fixture เนี่ย เราก็จะอ้างอิงไปที่ค่าของตัวแปร component ด้วย component instance โดยเราจะเปลี่ยนค่าตัวแปร title เปลี่ยนให้เป็นชื่อ channel YouTube ของผมเนี่ยฮะ ก็คือชื่อ Boppin' Code จากนั้นก็ตรวจสอบผลลัพธ์ด้วย matcher expect ว่า HTML ของ component เนี้ยที่มัน render ออกมาเนี่ย มีข้อความ text แบบนี้ไหม ก็คือข้อความว่า Boppin' Code เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเซฟทุกไฟล์นะฮะ ก็รอดูผลลัพธ์การทดสอบ ผลลัพธ์การทดสอบเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ผ่านนะฮะ เอาเมาส์ไปชี้ที่แดงๆเนี่ยมันก็จะบอกว่าผลลัพธ์ที่เราอยากได้เนี่ยหรือ expect น่ะจะต้องเป็นข้อความว่า Boppin' Code นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น hello world อยู่อะมันไม่มี Boppin' Code เลยทำไมถึงไม่ผ่านล่ะ ก็เพราะว่าการเขียน test ใน Angular เนี่ยจะไม่ทำกระบวนการที่เรียกว่า detect change ให้เรานั่นเองนะฮะ นั่นก็หมายความว่าตัวแปรที่เราให้ไปแสดงที่หน้า HTML เนี่ย ถึงแม้เราจะเปลี่ยนค่าอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะยังไม่ render อะไรใหม่นะฮะ จนกว่าเราจะสั่งให้มัน detect change หรือสั่งให้มันอ่านค่าตัวแปรใหม่ไปแสดงผลนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มโค้ดสั่งให้มัน detect change ด้วยตัวแปรสารพัดประโยชน์อย่าง fixture เนี่ยฮะ จากนั้นให้เรียก method detect change แล้วก็ทำการเซฟผลลัพธ์ของการ test เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันทดสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในการทดสอบทุกครั้งของเราเนี่ย ถ้ามีการเปลี่ยนค่าตัวแปรอะไรก็ตามให้กับ component นะฮะ แล้วเราต้องการให้มันอ่านค่าใหม่เนี่ย เพื่อไป render ในส่วน HTML ใหม่อีกครั้ง ก็อย่าลืมสั่ง detect change ให้มันด้วยนะครับ โอเค สุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ Hello World Test ของเรานะฮะพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ทีเนี้ยก่อนที่เราจะจากกันในคลิปเนี้ยผมก็จะมาบอกว่าถ้าเราจะเขียน test ใน Angular เนี่ย จะต้องศึกษาอะไรบ้างจากเว็บไซต์ไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะฮะที่ Angular IO นะเว็บไซต์หลักของ Angular เนี่ย ก็ค้นหาว่า Angular IO Testing เมื่อกดเข้ามาในเว็บเนี่ย ที่ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเข้ามาในหัวข้อ Testing แล้วนะฮะ ทีนี้ในส่วนของหัวข้อ Testing เนี่ย อย่างที่เราเปิดอยู่ก็คือ Intro to Testing เนี่ย มันก็จะเล่าตั้งแต่ขั้นตอนการติดตั้งต่างๆนะ แล้วก็คำสั่งทดสอบด้วย ng test แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาด้วย Karma ซึ่งตอนนี้เราใช้ Jest อยู่นะฮะ และตอนติดตั้งเนี่ยเราได้ปลิวตัว Karma ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ และหัวข้อที่สำคัญสำคัญด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีบอกวิธีสำหรับการเขียน test ใน Angular เนี่ย อย่างเช่นการเขียน test service มันก็จะบอกว่าต้องเขียนแบบไหนต้อง new service ยังไงอะไรแบบนั้น แล้วก็หัวข้อวิธีทดสอบ component ทำยังไง เข้ามามันก็จะมีตัวอย่างโค้ดให้เรา เราก็ก๊อปเอาไปใช้เอานะฮะ ก็จะมีหัวข้อทดสอบ directive ทดสอบ pipe ทดสอบ API อะไรต่างๆ นานาเนี่ย ซึ่งถ้าเราจะ test Angular เนี่ย ก็ต้องอ่านอะไรพวกนี้นะฮะ เว็บไซต์ต่อมาเนี่ยที่เราจะต้องอ่านก็คือ Jasmine เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์นะฮะ ก็ให้มาที่ส่วนของ Doc แล้วก็เลือก Your First Suite นะฮะ เนื่องจากเราใช้ Jest นะฮะ แล้ว Jest เนี่ยมันทำมาจาก Jasmine ดังนั้นเนี่ย syntax พวก matcher อะไรก็ตามแต่เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็ให้เราฝึกจาก Jasmine ก่อน ก็เลื่อนลงมานะฮะ มันก็จะสอนทีละ step ทีละ step ว่าต้องเขียน it ยังไง expect ยังไง หรือ before each ยังไง ก็มีไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่า spy นะฮะ ตัว spy เนี่ยจะเอาไว้ทดสอบว่า method ที่เราต้องการ test เนี่ยมันถูกเรียกไหม ก็สามารถทดสอบได้ว่าถูกเรียกกี่ครั้งด้วยพารามิเตอร์อะไรบ้าง ทีเนี้ยเนื่องจาก Jest เนี่ยมันใช้ Jasmine นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมี syntax บางอย่างที่ต้องใช้แบบ Jest นะฮะ ดังนั้นเว็บไซต์สุดท้ายเนี่ยที่เราจะต้องศึกษาเนี่ยก็คือเว็บไซต์ของ Jest นั่นเอง เมื่อเข้ามาในเว็บของ Jest เนี่ยเราก็จะสามารถศึกษาได้โดยมาที่ส่วนของ Doc จากนั้นถ้าเราต้องการจะศึกษา Matcher เนี่ยก็ให้เลือกหัวข้อ using Matcher มันก็จะเล่าวิธีใช้ Matcher แบบ Jest Jest หรือวิธีใช้ Matcher check null undefined อะไรต่างๆ นานาแบบ Jest Jest แล้วก็ expect แบบ Jest Jest โอเคนะฮะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปเนี้ยเราก็จะสรุปได้ว่าถ้าเราต้องการจะเขียน test บน Angular เนี่ยฮะ เราจะต้องอ่านจากเว็บ Angular IO เว็บ Jasmine แล้วก็เว็บ Jest นะฮะ ซึ่งลิงก์เว็บต่างๆ พวกนี้ผมได้แปะไว้ที่ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเขียน test ในวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิป test Angular อีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็ขอตัวไปฟาร์มเคนชินต่อแล้วครับ